มา เฮ้ย การทำอาหารอะ ต้องเริ่มจาก โอ้โหเท่เกิน โอ้โห การชักมีด อันรวดเร็ว เบสิกการใช้มีดนะสอนน้องมากิอยู่ ร้านเปิดนี่บันโชหรือซูชิ เก็บเข้าพกดับ เท่เกิน หมู่บ้าน มนุษย์เงือก โอ้ที่นี่มันหมู่บ้านมนุษย์เงือกไงที่เราจะใช้ชีวิตอยู่อ่ะ โอ้ย เดี๋ยว มนุษย์มาในนี้ได้ไงสุวามราโม เอ้ยถูกมนุษย์ลักพาตัวเปล่าเทน เทนซินรออยู่นะเขาเป็นห่วงมากเลยนะ เอ้ยไม่มีปัญหาพาฉันไปหาพ่อเดี๋ยวนี้เห็นนะ น้องราโมอ่ะ เฮ้ยผมไม่ได้ลักพาตัว เทนซินเฮาส์นะผม คุณพ่อโอ้นี่พ่อของลาโม่อ่ะ ดูเหมือนเป็นอันนี้เลยนะเป็นแบบ ชาเลยเนี่ยนี่องค์หญิงน้อยอ่ะเนี่ยเอาแต่ใจเหมือนกันนะ ลาโม่ลูกสาวแสนรักของฉันผมว่าใช่นะ โอ้พ่อเป็นห่วงแทบแย่เลยไปไหนมา นั่นใคร เนี่ยเห็นเราฮะ <laughs> มันเกิดการแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็น้ำแข็งเริ่มละลายนะแถวแถวบริเวณต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ลาโม่ก็เลยไปดูฮะผมพยายามไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ไปโดนเจ้าหมึกจับครับเนี่ยฮะไอแผ่นดินไหวนี่แหละ ลาโม่ไปตรวจดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนั่นเอง แล้วก็เดฟนะ ได้เข้ามาช่วยนะตอนที่น้องถูก ถูกหมึกยักษ์จับไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเทนซินก็ยังไม่เชื่อถือนะบอกว่าต้องไปทำให้ ความเชื่อถือในหมู่บ้านก่อนนะยังไม่ไม่เชื่อใจเรานั่นเองนะ เป็น chapter ที่สาม A Request from the Sea People ก็ให้กระจกเรามานะเอาไว้สำหรับการเดินทางไปกลับ สำหรับ มาที่หมู่บ้านมนุษย์เงือกนั่นเองนะทุกคนโอ้เยี่ยมไปเลย โอ้ artifact นี่เจ้าหมึก เพิ่ม damage อาวุธปืนนะเราได้ไป โอ้วันนี้ทำความสะอาดเหรอ โยชิเอะมาฮะ โอ้โยชิเอะ เป็นไงมาไงเนี่ย อ๋อเขาเพิ่งเสร็จงานนะเขาก็เลยมาพักผ่อนนะ โชเอะก็พูดถึงบันโชนะเขารู้สึกว่าเขาก็ดีใจนะที่บันโช มาทำงานเป็นกุ๊กให้กับร้านซูชิร้านนี้นะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขารู้จักกันนะโยชิเอะกับบันโชนะเองนะเองครับ โยชิเอะขอเบียร์ฮะเราจัดเบียร์ให้ซะหน่อยดิ อ่าเรียบร้อยดื่มเลยเยี่ยมไปเลย เหตุเกิดเมื่อสิบสองปีก่อนนะฮะผมที่ ดูกอง Hotel นะครับผม เมื่อสิบสองปีที่แล้วนะเขาทำงานร่วม กันนะแล้วรูอิสคาฟอร์ดนะครับผม เธอเป็นดาราที่มีชื่อเสียงมากนะครับผม โด่งดังนะครับผมเขา เขาต้องการมาพักที่โรงแรม ที่โยชิเอะแล้วก็ ปันโชทำงานอยู่นะซึ่งโยชิเอะก็คุยกับ manager ว่าจะจัดการกับยังไงนะเรื่องการให้บริการแก่รูอีสนะครับผม เราคุยไปคุยมานะก็เลยตัดสินใจจะทำเป็นอาหารญี่ปุ่นนะซึ่งคนที่รับหน้าที่เป็นกุ๊กในตอนนั้นก็คือบันโชนั่นเองนะผม ซึ่งโยชิเอะก็ไปขอร้องให้บันโชทำซูชิ ให้กับรูอีสนะครับดาราดัง ของเรานั่นเอง รูอีสก็มาที่โรงแรมนะฮะผม มิสคาฟอร์ดนะครับผมหรือคาฟอร์ดเขาก็แบบโอ้ อาจจะเป็นคนพูดจาโผงผางหน่อยนะไม่รักษาน้ำใจนะนั่นเองนะ และไม่นานนะเราก็บันโชก็ได้ทำอาหารให้นะครับผม แต่สิ่งที่ไม่ เกิดขึ้นก็คือฮะรูอิสตกใจว่าเขาทำอะไรมาให้ฉันเนี่ยนะฮะ คือเขาเห็นแค่ หน้าตาหัวมาเป็นอันเป็นๆขนาดนั้นเขาก็ตกใจแล้วเขาไม่กินนะฮะผม แล้วก็ทำให้โรงแรมนะถูกพูดถึงในแง่ที่ไม่ดีนะและเขาก็ทำการยกเลิกและออกจาก การพักที่นี่ฮะ หลังจากนั้นนะบันโชก็ก็ออกจากงานนะครับแล้วออกจาก hotel แล้วก็ แล้วก็หายไปเลยนะครับผมเขาก็ ไม่รู้จนโยชิเอะมาเจอกับบันโชที่นี่นะฮะเขาก็เลยรู้สึกดีใจนิดหนึ่งนึกว่าแบบเขาจะเสียใจไปจน ไม่มาทำงานทำเป็นกุ๊กแล้วนะ กลับมาเจอกับด็อกเตอร์เบคอนนะครับผมเราก็เล่าว่าเราไป ที่หมู่บ้าน พาน้องนางเงือกขึ้นหลังนะพาไปส่งที่หมู่บ้านมนุษย์เงือกนะฮะแล้วก็คุณพ่อของเขาเนี่ย ก็แบบดีใจนะแล้วก็จะมีเจ้าสุวามนะผู้ผู้ผู้ขี้หลีครับ ขี้ขี้โมฮะไอ้นี่ขี้โมครับ ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับด็อกเตอร์เบคอนฟังนะอู้ยก็เป็นอิจฉาเราใหญ่เลยบอกโอ้ นายนี่โชคดีจริงๆนะที่ได้เจอแล้วก็พูดถึง กระจก ที่ใช้ในการเดินทางไปที่หมู่บ้านด้วยนั่นเองนะ พอเราลงมาเราก็เจอ ปลาวาฬ ยักษ์อีกแล้ว เจ้าวาน ตัวใหญ่มากนะฮะ โอ้ เหมือนบางมีบางอย่างที่ อยากจะพูดนะเราบันทึกเสียง แล้วก็เดี๋ยวไปถามเอลลี่ดีกว่านะครับผม เอลลี่คือนัก นักเรียนชีววิทยานะครับผมเราอัดเสียงไว้ นี่โทรหาเอลลี่เลย มีอะไรอ่ะเนี่ย humpback วาฬนะมันส่งเสียงนะเราก็เลยส่งเสียง ให้เอลลี่ดู เอลลี่ก็พยายามฟังแล้วอธิบายว่ามันมีตัวตัวเล็กกำลังร้องไห้อยู่แบบ อยากขอความช่วยช่วยเหลือนะปลาวาฬที่กำลังร้องไห้ฮะ baby วาฬนั่นเองนะ โอ้เราเจอน้องชมพู น้องชมพูมา ไม่ไม่อันนี้เราอะไม่กลัวเราแล้วเราถ่ายรูปซะหน่อย นี่ปลาวาฬสีชมพูหลุดกรอบไปหน่อย อ่าเรากลับมานะที่หมู่บ้านมนุษย์เงือก โอ้ เราต้อง ทำความ สนิทสนมกับคนที่นี่ฮะให้เขาเชื่อใจเรานะไปรับงานนะเรารับจ็อบ ไป นี่ฮะเราได้ฮะเราค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะพูดคุยนะแล้วก็ทำภารกิจ mission quest ต่างๆที่เขามอบหมายให้เราเราก็จะทำให้เขาเชื่อถือเรามากขึ้นนะ กลับมาที่ ร้านของเรานะ ออโต้นะก็เดินเข้ามานะ มีอะไรหรือเปล่า เขาเริ่มคุยแล้วฮะผม อะไรนะมนุษย์เงือกเหรอ พูดเป็นเล่นไปเนี่ย อะไรออโต้เลยถามว่าเราสามารถไปดื่มที่ใต้ท้องทะเลได้หรือเปล่านะบอกดื่มในในใต้ทะเลเนี่ยนะ ก็มีแขก มาอีกคนนึงฮะ วี ไอ พี ครับผม ไมเคิลแบงฮะ The Master นะครับผม โอ้นี่เขาคือไมเคิลแบงฮะผู้ที่ทำหนัง robot ซามูไรนั่นเองนะครับผมหรือ Transformer นะ Robot the Samurai เขาแบบหมดไอเดียนะเขาต้องการแบบหาอะไรกินเพื่อเสริมสร้างไอเดียคิดหนังต่อของเขานะฮะ ภาคต่อ อ้าวเราต่อเนื่องไปอีกครับตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบ การปรุงแต่งที่สมบูรณ์ ลองชิมหน่อย ผ่านฉลุยนะครับผมโอ้โหเราเป็นระดับโกลแล้วทุกคนเป็นไง ทุกอย่างรวดเร็ว มีตัง มีตังนะ จ้างลุงลุงไผ่ฮะ ปรับแต่งฮะเขามีตังไง เรียบร้อยเปิดร้านเลย โอ้โหผู้คนหนาแน่น วันนี้ แหมขันแข็งนะ น้องมากิเฮ้ยน้องมากิ ลืมเลยน้องมากิ น้ำซุปไปกิน โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันอร่อยจริงๆน้องเป็นคนไม่พูดนะน้องเป็นคนขี้อายนะครับ แสดงอารมณ์ผ่านเจ้าตุ๊กตามือนี้นะ <laughs> นี่น้องโอ้หน้าแก้มแดงเลยนะ อร่อยใช่ไหมล่ะมากิขอบคุณมากค่ะอย่างเงี้ย โอ้ยไปแล้วปิดร้าน อันนี้ทำยอดได้เยอะไหมสองพันนะทุกคน มามาเรื่อยๆ ออโต้โทรมา โอ้นี่เขามีฟาร์มนะออโต้ เขามีทั้งฟาร์มปลาแล้วก็ฟาร์มฟาร์มแบบฟาร์มอ่ะเออทำไร่ด้วย เขาปลูกข้าวปลูกผักปลูกแล้วก็หาวัตถุดิบเกี่ยวกับพืชผักได้ที่นี่นะครับผม ไปต่อดีกว่า เฮ้ย เสียงมันไม่ได้ยินเสียงเฮ้ย นั่นไงเจ้า baby ฮัมวาน humpback ปลาวาฬ ตามเสียงไปนะแต่ว่าต้องเก็บวัตถุดิบไปด้วย นี่ โอ้นี่เหรอตรงนี้ ดึงเลย อือ ดึงเข้าไปดิ ดึงเข้าไป เรียบร้อย เฮ้ย เข้าไปข้างในนะ นี่มีปลาวาฬน้อยอยู่ ตัวเล็กมันถูกขังอยู่ในนี้นี่เอง ลูบหัว ลูบเข้าไปลูบ เชือกไหม อ่า เราพาออกไปนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกินช้อนเจ้าวานช่วยด้วยวานน้อยนะ เราต้องคุ้มครองน้องนะผมพาน้องไปส่ง นี่ โดนเข้าไป โอ้มาเป็นขโยงเลย เออ นี่ไปแล้ว นี่ วานโอ้ยหลามหลามหลาม ระวังนะน้องวาน มาตัวเล็ก น้องตัวเล็กแต่ตัวใหญ่กว่าปลาฉลามนะ โอเค กินทั้งตัวเอาไปเอาไปขาย ไปแล้วหวาน โอ้โหมาทางแก๊งเลย โอ้โห เอาไงอะทีเนี้ย เอาแม่มาแล้ว อืมเรียบร้อยตัวเบลเลอร์ฮะ <laughs> มาช่วยพอดีโอ้ยน้องกับโดน โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ น้องตัวเล็กโอ้พ่นเป็นรูปหัวใจด้วยนะพ่นน้ำอ่ะ น่ารักมาก ไปแล้วบ๊ายบาย พาลูกไปอ่ะลูกตัวเล็กนิดเดียวเองเดี๋ยวก็โตนะพอโตแล้วตัวโตเบ้อเร่อเลยนะ อู้ใหญ่มากเลยนะ แม่ของเจ้าประวานนั่นเองนะ แล้วก็โทรไปบอกเอลลี่นะ ช่วยน้องได้แล้วนะไม่มีปัญหาอะไร อุ้ย น้องมาขอบคุณนะ นี่นะ น้องวาน ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมนี่นะ น้องวานจิ๋ว ไปแล้ว อู้แม่มาด้วยแม่ก็มามาด้วยตัวเบลอเลย อืม โอ้ถ้าได้แบบนี้ดีเลยนะโหปันโชซูชิร้านเรามีวิวดูชมน้องๆได้ เยี่ยมไปเลย ลงน้ำต่อ จำหาวัตถุดิบต่อเลยทุกคน นี่จับให้หมด นี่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 อีกตัวหนึ่ง จบนี่ ปูอลาสก้าเราก็กิน เข้าหมู่บ้าน ไปทำความสนิทสนมกับทุกคนก่อน อย่าลืม quest หลักนี่หาลูกบอลเหรอเด็กๆโอ้นายทำโอ้นายไอเหรอ โอ้ โอเคเรารับ quest มาให้หมดนะแล้วก็ไปทำภารกิจกัน เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ แย่แล้ว เก็บของหาทำภารกิจ เก็บนี่ เก็บหมดอ่ะนี่เป็นไงอ่ะ เอ้ยอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาโดนเข้ามือบ เอาโดนเข้ามือบแล้ว อุ้ย อุ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ Clione Queen ใช่ไหมผมอ่านถูกป่ะ มันคือตัวอะไร เรื่องแสงนะ โอ้ย มันมันชนผมโอ้โหโยนยิงเข้าไปอุ้ยโอ้มันใกล้เกินจะหนีหลบยังไงอ่ะ โอ้โหตายไปเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหยอ โอ้ยิงไม่โดน อุ้ยต้องยิงหัวยิงหัวแรงมากเลย มันติดขี้ฮะ นี่ อ้าวโอ้ปล่อยปล่อยพิษ โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว เอ้าโอ้ทันฮิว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  โอ้ยก็ประชิดตัว เอาละ ดิ่งเข้าไป มาแลกเลยใช่ไหม <laughs> แลกเลยอ้าวอืม โอ้ยิงไม่ได้โอ้ประชิดตัว จะตายเอาแล้วเนี่ย นี่โดน เรียบร้อยฮะ โอ้ตัวอะไรเนี่ย เอาเอาไปกินนะ <laughs> เอากินหมดใช่ไหม จัดครับ เก็บ นี่ เป็นปลาหมึกนะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ โอ้ มันเป็นรูปภาพนะมารูปมากิฮะ ไม่รูปมากิ นี่ไงน้องมากิอยู่เนี่ย เฮ้ย ไคลออนนะ แล้วเจอรูปมากิเอามากิเอาให้รูป เอารูปให้น้องมากิไปดู เฮ้ย อ๋อเป็นรูปของคุณพ่อน้องมากิฮะทุกคน พ่อของเธอมากิ อืม เขาเป็นนักสำรวจนะสำรวจโลกนะครับผม พ่อของมากิ แต่ความฝันจริงๆแล้วเขาอยากเป็นเชฟฮะ อุ้ย น้องมากิ น้องมากิอยากเป็นเชฟ โอ้ น้องมากิเป็นไร ให้ฉันทำงานที่นี่เธอเฮ้ยน้องมากิอยากทำงานที่นี่เอ๊ะเดี๋ยวกระดานอาหารไปเปล่าไอ้หนู อ๋องั้นเริ่มงานวันนี้เลยไหมล่ะอย่างเงี้ยบันโชรับนะฮะผม บันโชรับน้องอยากเป็นเชฟอะนี่มากิเป็นสตาฟของบริษัทเราเราไอเด็กไปเกินไปปะเนี่ย นี่น้องมากินะอู้เป็นสาย cooking หัวอาหาร น้องมากิ แต่คนนี้แล้วกัน มากิไปเลยเยี่ยม train เดี๋ยว train หน่อย มา เฮ้ย การทำอาหารอะ ต้องเริ่มจาก โอ้โหเท่เกิน <laughs> โอ้โห การชักมีด อันรวดเร็ว เบสิกการใช้มีดนะสอนน้องมากิอยู่ ร้านเปิดนี่บันโชหรือซูชิ เก็บเข้าพกดับ เท่เกิน เรียบร้อย เปิดร้านเลย รับพนักงานใหม่น้องมากิเป็นคนทำอาหารให้เรานะ โอ้ ลูกค้าไม่พอใจนะมันเป็นเทศกาล ปลา ปลาโลมาไอ้นี่หรอปลาปลาฉลามหรอ โอ้โหเราไม่มีปลาฉลามนะทุกคน ได้ตังค์น้อยแน่เลยเนี่ยได้ห้าร้อยเองดูคนไม่ชอบเรตติ้ง สองจุดเจ็ด เอง อ๋อเราไม่มีปลาฉลามเนี่ย เราก็ต้องออกไปหาปลาต่อนะหาวัตถุดิบ เตรียมตัว นี่ ปลาตัวอะไรไม่รู้เรากินหมดนะฮะเราเอาไปกินหมดครับ นี่ อุ้ยตายยากอยู่นะอืม นี่โอ้ย <laughs> เฮ้ย ไอหลามหัวใหญ่ไอ้นี่มันเอาบอลเด็กๆมาเหรอไปต้องจัดการนะ โอ้ย นี่ ลูกบอลของเด็กๆไป เด็กๆในหมู่บ้านนะในหมู่บ้านอ่า นางนางเงือกมนุษย์เงือกนะ เราต้องทำให้ คนที่นั่นเชื่อใจเราก่อนนะ นี่เด็กๆเอาลูกบอลมาให้แล้วเย้นี่ไง เด็กก็ได้เล่นลูกบอลกันต่อ โอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เศษซากของ แมงกะพรุนน่ะ ตามมา เฮ้ย เหมือนมีบ้าน เราเข้ามาข้างในนะเราเจอซึจิครับผม โดน่าก็น่าโดน่าเป็นไรไม่รู้กำลังคลั่งอยู่ช่วยจับทีนะ มนุษย์นะเราเป็นมนุษย์ โดน่าใจเย็นเจ้าโดน่า อืม โอ้ถุงพลาสติกฮะ ไปติดคอน้องอยู่ ทุกคนอย่าทิ้งขยะลงไปนะเนี่ยเห็นไหมพวกเต่าพวกอะไรเขากินเข้าไปเขาติดคอนะมันย่อยสลายไม่ได้นะ ของพวกนี้อันตรไม่ดีนะครับผมขอบคุณมากมนุษย์เนี่ย โถเป็นถุงพลาสติกครับ ซึจิ เฮ้ย อ้าวกลายเป็นโทษเรานะ โอ้โหโชริวเคนนะซูจิครับโหดจริง อะไรนะ ใจเย็นดิ เราก็มาคุย quest นะ มีมาฮะ เสร็จแล้วหรือเปล่า เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ความเชื่อใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เชื่อใจผมยัง เทนชิน เป็นไงล่ะ ทุกคนให้ความเชื่อใจ พอพูดถึงต้นไม้นะ ต้นไม้ ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวเรา มันอยู่ที่ บริเวณกากาเชียวนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเขาจะให้กุญแจแล้วให้เดินทางผ่าน Abandoned Cap นะครับผมก็คือ ถ้ำที่ถูกทิ้งร้างไว้ มันเป็นโซนที่แบบไม่ได้ไปใช้งานมาเป็นหนึ่งร้อยปีแล้วฮะ แต่ว่าเราจะกลับก่อน มาที่ร้านของเรา ไมเคิลแบงนะครับผม โอ้โหมาแล้วฮะ คิดไอเดียทำหนังไม่ออกเลย จัดให้เขาหน่อยสิ ปันโช ได้เลยนี่ ต่อไปนะ มาแล้วเซต ซูชิหลากหลายมาก ลองชิมดู เฮ้ย เฮ้ย แอคชั่น โอ้โห ไอเดียการทำหนังมาแล้ว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลย แบง โอ้โห พลังแห่ง inspiration นะ แตกระเบิดออกมาแล้วนะ เขาจะไปทำหนังนี่เขาเซ็น เขาเซ็นลายเซ็นที่โปสเตอร์ให้ด้วยนะครับผม เป็น robot ซามูไรนั่นเองนะเยี่ยม บันโช จัดไปนะ ทำอาหาร เอาเดียวเปิดร้านเลย ผู้คนยังมาเหมือนเดิมนะ เราก็ต้องให้บริการอย่างเต็มที่นะ ขยันขันแข็งทำงานนะทุกคน มากิเป็นลูกมือนะในการทำอาหารของเรานะฮะนั่นเองเนาะ นี่ มี master chef บันโช สอนอยู่ น้องอยากเป็นเชฟ ร้านปิดวันนี้เราจะทำเงินได้ทั้งหมด สามพันสามร้อยสิบ ด้วย ฉันควรจะเรียกมันว่าอะไรนะ เส้นทางอันยาวไกล และกลายเป็น master ที่ยิ่งใหญ่ ดัฟฮะ ภาพปิดตาน่ารัก ฝันเหรอ อู้ อือหือ นี่มันอะไรกันเนี่ย ความฝันของฉันงั้นหรือ โอ้ เอาเป็นมินิเกมเลย โอ้มาคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตน้องๆฮะ อู้โอ้อู้ อ้าว ลิขสิทธิ์เปล่า <laughs> โอ้เอาเลยดัฟ ดัฟลงเล่นนะฮะ <laughs>
暗い闇の中に
โอ้
君という光、
โหแฟนๆเพียบเลยนะทุกคน
と目を閉じて願う
นี่ นี่ นี่
夢で出
<laughs>
会えるの。果てしない闇を越
เออ
えて走ってゆくこの想い届くように、いつか月が照らした川を渡って呼吸するたびに眩しい星のように
ฮึบนี่ เสียเข้าไป <laughs>
君を照らしたい。世界に一つだけきらめくシューティングスター。
เย้ โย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 สะบัดสะบัดไป <laughs> อ่าฮะ คอนเสิร์ต เย้ Excellent นะฮะโอ้โหสุดยอดนะ มีมินิเกมในเกมนะ น่ารักน่ารักเกมดี อ่า รักเลย โอ้โหดาฟโดนเต็มๆนะฮะ หลับไปแล้ว เฮ้ย เธอ พวกเธอสองคน อือหืออืม <laughs> Dave the Diver